สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับผมช่างกดนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะผมวันนี้ก็ จะนำเทคนิคนะครับผมในการต่อเหล็กแป๊บกลมนะครับผมว่าต่อยังไงให้ตรงนะครับผม วิธีง่ายๆครับผมมาดูครับ ผมเราจะนำเหล็กนะครับผมที่มีความกลมนะครับผมเป็นเหล็กแป๊บกลมอย่างนี้นะครับผม นี่เอาวางแบบนี้นะครับคู่กันแบบนี้นะเห็นไหม หลังจากนั้นนะผมเราจะทำการนำเหล็กนะครับผมที่เราจะทำการต่อนะครับผมวางบนเหล็กแบบนี้ นี่นะผมเห็นไหม นี่นะครับผมคือเคล็ดลับนะผมในการ เชื่อมให้ตรงนะครับผมแต้มให้ตรงนะครับผมนี่จะอยู่ในลักษณะนี้ไฟที่เชื่อมผมก็ใช้อยู่ประมาณ วันนี้นะผมใช้อยู่ที่ ร้อยสิบห้านะครับผม นี่ ก็เช่นเคยครับเวลาเชื่อมเราก็ต้องมีหน้ากากป้องกันนะผมอันนี้เป็นหน้ากากตัดแสงแบบออโต้นะครับผม ขออนุญาตจะให้หน่อยนะครับ นี่ครับเวลาเชื่อมเราก็ทำการจับหน้าเหล็กให้ตรงนะครับผม หลังจากนั้นเราทำการแท็กก่อนนะครับผม ผมเราแท็กได้มุมแล้วผมเราก็ทำการหมุนนะครับผม หมุนนะครับผมแล้วก็ดูทรงนะครับผมเห็นไหม แป๊บนะครับผมมันจะเป็นร่องแบบนี้ครับผมเห็นไหมเนี่ยครับผมมันจะทำให้รองเหล็กแล้วทำให้เหล็กตรงนะครับ นี่ครับผมพอได้แล้วเราทำการแท็กอีกครับ
พี่ชายทำไม ว่าฉันไว้ ว่าฉัน ไม่
นี่ครับผมแท็กสักสามมุมถึงสี่มุมนะครับผมเพื่อกันอะไรนะผมกันเหล็กนะครับผมเวลาเราเชื่อมแล้วมันจะไม่คดไม่งอนะครับผม
ทำเรื่องลึกแล้วอะ
วิธีเชื่อมวันนี้ก็จะเป็นการแต้มยกแต้มยกนะครับผม นะครับผม ผมก็ลักษณะรอยเชื่อมก็จะเป็นแบบนี้ครับผมในการแต้มยกแต้มยกนะครับ
เอาสี
เดี๋ยวเรามาเคาะให้ดูนะครับผม นี่ครับผม
เอาสีลุงครับ สีลุ
นี่ครับผมลักษณะรอยเชื่อมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเห็นไหม แล้ว เหล็กของเราก็จะตรงนะครับผม ก็สำหรับท่านใดนะผมชอบเคล็ดลับในการต่อเหล็กแป๊บกลมแบบนี้ง่ายๆนะผมสไตล์ช่างกดนะครับผมก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะผมอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามให้กับผมด้วยนะผมในช่องช่างกด DIY นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปด้วยการต่อเหล็กง่ายๆแบบนี้ครับผม